สวัสดีจ้า ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการ อิหยังก่อยาย ยายบัวเลีย
สวัสดีจ้า มาแกงผักขี้เหล็กเด้อ เก็บผักขี้เหล็กแกงเด้อค่ะ
เขาเอิ้นว่าเฮ็ดหยังขั้นตอนนี้
ลิอยู่
ลิอยู่ กำลังลิอยู่จ้า มืด มันครึ้มจ้า คือจั่งฝนสิตกในมื้อนี้ ในเฮือนก็มืด เปิดไฟแล้วก็บ่แจ้ง
อาหารป่าก็ว่าบ่มีไม้น่ะ มดแดงสองอันเนี่ย
ให้จัดขึ้นซาวเอาคราวเดียวดึงควักๆ ลงมา ลิแล้วก็เอาไปล้างแล้วไปต้มเลยติยาย ลงเลยบ่ นี่จ้า โอ้ย คลิปต่อค่ะ ว่าหั้นเก็บบัดนี้ อันเขาเอิ้นว่าหยังก่อนเหรอ ลิ เอาใบมัน เอาใบแก่ออกจ้า เอาใบอ่อนไปต้ม แกงใส่หนังจ้า
เอาหนูไปเก็บอันหญ้านั่นแกงเด้อ
หญ้าหยังล่ะ
หญ้าอีหยังล่ะ เขาเว้าอยู่
หญ้าหวาน
มันขม เขาเอาไปแกง มื้อนี้ไปเห็นอยู่โทรศัพท์
ไผ อีแม่บ่
โอ้ มากว่าผักหยัง ผักขี้เหล็กประเภทนอก
ผักขี้เหล็กนอก ผักเสี้ยนนอก อีแม่เอาเฮ็ด
หญ้านั่นเอ๊ะ หญ้าอีหยังเฒ่าๆ หญ้าอีหยัง
หญ้าสิงโต
เออ เออ นั่นล่ะ
<laughs> สิงโตกับเฒ่ามันคือคนละอันยาย
หญ้าสิงโตมาแทนผักขี้เหล็ก ลวกแล้วเขาก็มาซอย ซอยแล้วเพิ่นก็เอาไปแกง ใส่หนัง
อันใดที่ว่าที่เจ้าท่วงติ
หญ้า
หญ้านี่ล่ะ
เมืองนอกกำลังเกิดมา หญ้าเมืองนอกนี่นะ
นั่นล่ะ เขาแกงนั่นแหละ
อยากนำเพิ่นติบัดนี้
บ่
เพิ่นว่ามันขมจ้ะ
เออ มันขม บัดนี้อีป้าก็ไปฮวดข้าวเจ้า
เออ ไปฮวดน้ำยา ป้ากินข้าวเจ้า
ป้าป่นมันมากินข้าวเจ้าเทื่อละสองสามจานพุ้นละมัน
แม่ยังเอาผักขี้เหล็กแกงไปฮวดข้าวเจ้า
อีหยังมันก็เอาราดข้าวเจ้าเบิด ป้าป่น ใกล้สิแล้วแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวแล้วแล้วสิให้ยายบุรียกโซ ยายบุรีทำด้วยความเร็วสูง เร็วๆ ค่ะ แรงมื้อละ 150 เด็ดผักขี้เหล็ก เอาไปยาย เอาตะกร้ามาให้ดูหน่อย ยายบัว เอา
ก้างออกจ้า
เอาก้างออกจ้า
ก้างออก
นี่จ้า เรียบร้อยแล้ว อันนี้จะเอาไปต้มแล้วจ้า เอาคุณยายบัว สวัสดีค่ะ บ๊ายบายกันเลย
สวัสดีค่ะ สิแกงผักขี้เหล็กเด้อจ้า อยากจะมากินนำกันเด้อจ้า